สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่า มารีวิวให้ชมกัน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้ สำหรับของเล่นที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ ก็เป็น Wolverine ในเวอร์ชั่นที่ราคาแพงที่สุดแล้ว จากภาพยนตร์เรื่อง X-Men Day of Future Past ข่าวดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการซื้อของนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาแนะนำ website Mercari Japan ที่มีของให้เราเลือกช็อปเยอะแยะมากมาย โดยสามารถซื้อผ่านตัวแทนในประเทศไทยที่รับหิ้วได้อย่างง่ายๆเลย วิธีซื้อก็คือเข้าไปที่ website เจ พี ดอท เมอร์คาริ ดอท คอม โดยสามารถคลิกขวาเพื่อเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ จากนั้นก็ค้นหาสินค้าที่เราอยากได้ แล้วส่งลิงก์นั้นไปให้กับตัวแทนที่รับหิ้วในประเทศไทยได้เลย ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถเป็นเจ้าของสินค้า โดยไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่น สนใจกดลิงก์ที่ใต้คลิปของเราได้เลย จะสวยสมราคาจริงหรือไม่ ไปรีวิวกันเลย Wolverine จากภาพยนตร์เรื่อง X-Men Day of Future Past หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สองหกสี่ งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบห้า สำหรับ Wolverine นอกจาก Hot Toys แล้วยังมีค่ายอื่นๆที่ทำออกมาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะเอา Wolverine ในเวอร์ชั่นต่างๆมาเทียบให้ดูกัน แต่ก่อนอื่นเราไปรีวิว Wolverine ในเวอร์ชั่นที่ราคาแพงที่สุดกันก่อน เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก Wolverine เอ็ม เอ็ม เอส สองหกสี่ มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าหัว Wolverine ในเวอร์ชันนี้ปั้นออกมาได้หล่อมากๆ คือจะดูเหมือนฮิวจ์แจ็คแมนผู้รับบทเป็น Wolverine เลยจริงๆ ในส่วนของชุด costume ก็ทำออกมาได้สวยเท่มากๆ ซึ่งก็ทำออกมาได้เหมือนกับในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เลย ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็นพลาสติกกับผ้า ไม่มีส่วนที่เป็นหนังที่ทำให้เราลำบากใจในการเล่นแน่นอน ในเรื่องของจุดต่อและจุดขยับก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย และสิ่งที่ขาดไม่ได้อันเป็นสัญลักษณ์ของ Wolverine นั่นก็คือกรงเล็บเหล็กนั่นเอง ซึ่งในส่วนของกรงเล็บก็จะทำมาจากเหล็กไดแคสเลย นอกจากนั้นก็จะมีมือและจอยสำรองมาให้อีกด้วย มีฐานกลมสีดำที่เขียนว่า Wolverine จากภาพยนตร์เรื่อง X-Men Day of Future Past โอเค เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนมือเป็นมือกรงเล็บเหล็กกัน โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Wolverine จาก X-Men Day of Future Past ตัวที่ราคาแพงที่สุด แต่ก็ทำออกมาได้สวยสมราคาจริงๆ ซึ่งเมื่อใส่กรงเล็บเข้าไปแล้ว ก็สามารถจัดท่าได้อย่างสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราไปลองดู Wolverine ในเวอร์ชั่นอื่นๆกันบ้าง เริ่มกันที่ Wolverine จาก X-Men ในภาคแรก ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นงานจาก Hot Toys เช่นกัน ซึ่งในเวอร์ชันนี้นอกจากจะมีโมเดลฟิกเกอร์มาให้แล้ว ยังมีฐานไดโอรามาที่สามารถเปิดไฟได้อย่างสวยงามอีกด้วย แต่ข้อเสียของตัวโมเดลในเวอร์ชันนี้ก็คือ หัวจะปั้นไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ และก็ชุดจะเป็นชุดหนังทั้งตัวเลย ซึ่งมีโอกาสลอกได้ในอนาคต มาถึงอีกหนึ่งตัว ก็จะเป็น Wolverine งาน custom ที่ผมทำขึ้นมาเอง ซึ่งก็ทำการซื้อหัว ซื้อชุด แล้วก็ body แยกมาต่างหาก โดยหัวจะเป็นงานของ Eleven ซึ่งจะเป็นหัวคาบซิก้าแบบนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าหัวในเวอร์ชันนี้เป็นหัวที่ผมรักมากที่สุด เพราะทำออกมาได้สวยสมจริงเอามากๆ รวมทั้งชุด costume ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wolverine เลย แถมกรงเล็บที่ผมใส่จะเป็นกรงเล็บกระดูก ที่ได้มาจากงานของ Hot Toys Wolverine Japan เมื่อเทียบกันแล้วบอกได้เลยว่า ความหล่อและความเท่สูสีกินกันไม่ลงจริงๆไปต่อกันที่อีกหนึ่งเวอร์ชั่น ก็จะเป็น Wolverine ในเวอร์ชั่นของ Old Man Logan ซึ่งก็เป็น character สุดท้ายของฮิวจ์แจ็กแมนในการรับบทเป็น Wolverine โดยหัวเนี่ยก็จะมาจากงานของ Eleven อีกเช่นกัน ซึ่งก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ส่วนชุดสูทต่างๆ ก็หาซื้อได้ไม่ยากเลย
Run you down,
มาถึงตัวสุดท้ายก็จะเป็น Wolverine ในเวอร์ชั่นตะลุย Japan ซึ่งหัวก็เป็นหัวของงานค่าย Hot Toys รวมทั้งดาบและเสื้อกล้ามก็มาจากงานค่ายเดียวกันเลย โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Wolverine ในเวอร์ชั่นต่างๆ ซึ่งบอกได้เลยว่าโมเดลฟิกเกอร์ของ Wolverine แทบจะเป็นยาสามัญประจำบ้านนั้นแล้ว เพราะแทบทุกบ้านของนักสะสมต้องมี Wolverine อยู่ แฟนพันธุ์แท้ Wolverine ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด